มาครับ MU-X ตัวเริ่มต้นนะครับ หน้าใหม่แล้วเรียบร้อย หนึ่งจุดเก้า ตัว Active นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวขับ สอง นะครับ คันนี้บอกเลยว่าราคาดีนะครับ แล้วก็ออปชั่นไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่เลยพี่นะครับ ราคาผมขายอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์สี่หมื่น เท่านั้นนะครับ คันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ ดิดหน้าดิดหลังเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญลูกค้าคนเก่าติดตั้งจอ Android พร้อมกับกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้คุ้มๆพี่นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับออปชั่นครบ นะครับทั้งไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราสามารถเพิ่มออปชั่นจาก ตรงนี้ได้ด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสามารถเพิ่มออปชั่นอะไรได้บ้างนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะราคาดีๆรถคัดเกรดเพิ่งเข้ามาใหม่ใครไวกว่าได้ก่อนสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้ครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศเดี๋ยวรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของ Fortuner MU-X เพชรยนต์นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์ต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับรถคุณภาพคัดเกรดต้องช่องนี้เท่านั้นฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งไปเปลี่ยนเหล็กดัดฟันมานะครับอาจจะไม่ค่อย พูดไม่ค่อยชัดสักนิดนึงนะครับแต่คันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเป็นตัวเริ่มต้นที่เราเอาเข้ามาสำหรับคนที่คิดว่าตัว Ultimate หรือ Elegant นะครับไม่ได้ตอบโจทย์คันนี้ก็ได้เพราะว่าราคาถูกด้วย นะครับตัวนี้เป็นในส่วนของ Isuzu MU-X นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า Active ครับเป็นตัวขับสองปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์อยู่ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับเลขไมล์น้อยด้วยนะราคาที่ผมขายก็ถูกด้วยนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับออปชั่นถือว่าให้มาครบเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วพี่นะครับดิดหน้าดิดหลังนะครับ แล้วก็เบาะหนัง ครบจบไม่ได้ให้เบาะผ้ามานะครับเบาะหนังเลยสำหรับตัว Active ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับก็ถือว่าสวยหนึ่งคันนะครับคันนี้ผมขออนุญาตไล่สเปคให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับหกสปีดแล้วเรียบร้อยนะครับราคาณเปิดตัวณตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับราคาหายไปเยอะครับราคาหายไป สามแสน สี่แสน เลย พี่ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์ หลักหมื่นเท่านั้น นะครับคันนี้ก็เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับพร้อมกับเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะครับ Blue Power นะครับพร้อมกับเทอร์โบแปรผันนะครับเป็น วี จี เอส นะครับแล้วก็ Intercooler แล้วเรียบร้อยนะพี่นะครับก็ถือว่าให้มาครบเลย นะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด เบาะกระจกมองข้างนะครับไฟเบรกดวงที่สามหน้าจอเขาเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto สามารถดูในส่วนของ YouTube ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะออปชันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเดิมๆคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับกับป้ายทะเบียน เจ็ดเก้าสองเจ็ด นะครับนะเจ็ดเก้ สองเจ็ด คันนี้ถือว่าสวยนะครับ ไฟด้านหน้านะครับให้เป็นในส่วนของโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็พร้อมกับตัว Daytime ครบจบแล้วก็ด้านล่างมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าสวยขาวเดิมรอบคันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแก็บครับ นี่เลยนะแก็บสวยมาก นะครับราคาดีด้วยนะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ต้องไวกันหน่อยและที่สำคัญในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับเป็นสีดำตัดกับเขี้ยวแดคูล่านะครับ มาครับมาต่อกันเลยนะครับสำหรับกระจังด้านหน้าเนาะที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นในส่วนของสีดำนะครับจะไม่ใช่โครเมียมเนาะและที่สำคัญตรงเขี้ยวแดคูล่าตรงนี้นะครับกระจังด้านหน้าสองชั้นเนาะเป็นในส่วนของสีเทาดำนะครับแล้วก็กัดลาย นะครับถือว่าสวยเลยพี่นะครับแล้วก็ในส่วนของคำว่า ISUZU นะครับเป็นโครเมียมสามเหลี่ยมฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้สีขาวเดิมรอบคันนะครับไม่มีตรงไหนเพี้ยน นะครับคัดมาให้แล้วเรียบร้อยพี่คันนี้บอกเลยว่าคุ้ม แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวล้อแม็กกันนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับก็เป็นในส่วนของล้อแม็กอลลอยนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่าไม่ใช่นะครับขออภัยด้วยขอบสิบแปด นะครับ คันนี้ได้ขนาดยางนะครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับเป็นยางของ Bridgestone นะครับปี สองพัน แป๊บนึงนะผมดูปีให้แป๊บนึง ปี สองพันยี่สิบ ครับอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นครับยี่สิบนี่อันตรายมากนะ <laughs> ยางห้าปีแล้วครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยสี่เส้นสำหรับคันนี้นะครับต้องรีบๆกันหน่อยนะแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมทำสีให้ใหม่นะนะครับมันขึ้นสนิมมาเนาะนะครับแต่ล้อแม็กเนี้ยโดยรวมถือว่าโอเคนะครับรอยเปลี่ยนฟุตบาทไม่มีและที่สำคัญในส่วนของด้านใน นี่ครับตัวซุ้มล้อตัวโช้คตัวแรงต่างนะครับหัวน็อตนี่คมกริบบันไดอยู่ในสภาพดีไม่มีแตกหักนะครับโดยรวมถือว่าโอเคไฟเลี้ยวมีให้คันนี้ไม่มีกันสาดให้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แถมให้เลยนะครับเอาเงินส่วนตัวแหละซื้อให้เลย นะครับเรื่องของแถมไว้ใจผมได้นะครับและที่สำคัญในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้ นะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้เนาะนี่ครับ ถือว่าสวย นะครับเป็นแบบพับมือแต่ปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมันจะออกขาวมุกนิดนึงนะครับแต่มันออกขาวมุกแบบไซบีเรียนะครับแบบขาวจั๊วเลยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของออปชันนะครับเรื่องระบบเบรก เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ บี เอส จัดเต็ม นี่คือรถที่ทำมาบอกเลยว่าช่วงล่างนี้นุ่มมากนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับคันนี้และที่สำคัญในส่วนของด้านหลังโคมไฟสีสวยครับตัดดำมาให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้น นี่เลยครับ ด้านในลงโครเมียมครับนะสวยๆแบบนี้ด้านหลังเขียนคำว่า MU-X นะครับมีที่ปัดน้ำฝนให้ไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับสำหรับด้านหลังแล้วก็ปกติตัว Active นะครับจะไม่มีในส่วนของกล้องถอยเนาะแต่คันนี้บอกเลยว่าเราจัดการให้ครับต่อกันเลยนะครับมาในส่วนของด้านหลังกันนะครับว่าตัว Active เป็นยังไงนะครับตรงนี้เขาติดตั้งในส่วนของกล้องนะครับเป็นกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะพี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับตรงนี้ นะครับเป็นปุ่มเปิดปลดล็อกแบบระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันไม่ใช่ไฟฟ้านะครับแต่ผมว่ามันไม่จำเป็นหรอก นะครับสำหรับคนที่ต้องการรถ พี พี วี ครอบครัวราคาดีๆรถใหม่ไม่น้อยนะครับคันนี้ตอบโจทย์สุด และที่สำคัญในส่วนของตัวโช้คเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น U ครับ O-ring อะไรต่างๆนะครับอยู่ในสภาพดีเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของนี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คการพับเหล็กตัวยางนะครับเก็บสายไฟไม่มีฉีกขาดน้ำไม่มีเข้านะครับเรามีการตรวจเช็คดูให้ทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตอะไรนะครับเดิมๆกันรอย นะครับพลาสติกอยู่ในสภาพดีตรงนี้มีที่เก็บของให้ นะครับใส่รองเท้าก็ได้ใส่อุปกรณ์ช่างก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับเบาะแถวที่สามมีให้พับลงแบบนี้เลยนะเรียบๆแบบนี้มีที่วางแก้วให้นะสำหรับแถวที่สามนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างมีให้นะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวแบบนี้เลย นะครับปกติมันเป็นสีส้มนะแต่ลูกค้าคนใหม่เขาน่าจะเปลี่ยนมานะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวแล้วก็ช่องนี้ก็เป็นช่องสำหรับเก็บอุปกรณ์ ชุดแม่แรงนะครับอุปกรณ์ถอดล้ออยู่ตรงนี้นะครับคันไหนไม่มีผมต้องซื้อใส่ให้ นะครับแล้วก็เขาจะมีในส่วนของเคยเห็นเห็นตรงนี้ไหม อ่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวถาดนะครับถาดเอาไว้ล็อก นะครับถาดเอาไว้ล็อก เนาะหรือเป็นไม้กั้น นะครับอันนี้เราต้องขอออปชั่นมาจากป้ายแดงนะ อ่านะครับแต่เขาทำมาให้เรียบร้อยนะครับจุดล้างเชือกจุดล้างอะไรมีให้เหมือนกันนะครับสภาพหลังคานะครับแล้วก็ตัวแอร์แถวที่สองแถวกลางนะครับแล้วก็แถวหลังมีให้พี่โอ้โหถือว่าครบจบครับใครอยากไปใส่ในส่วนของออปชั่นเพิ่มเติมนะครับเหมือนกับที่ผมบอกตอนหน้าคลิปเลยนะครับเขาทำเบ้าในส่วนของอยากทำประตูไฟฟ้าไหมทำเบ้ามาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโช้คเปลี่ยนใหม่เป็นโช้คไฟฟ้า ได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าออกแบบมาดีนะสำหรับ MU-X นะครับสำหรับคันนี้ก็คือ ในอนาคตลูกค้ามีตังค์ลูกค้าค่อยไปไปซื้อใส่เองได้นะครับแต่ใครคิดว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นก็ได้ นะครับโดยรวมนะทั้งกันชนด้านหน้าด้านหลังนะครับขาวเดิมรอบคันครับไม่มีจุดไหนเพี้ยน นี่ครับสีขาวไซบีเรียขาวมุกตัวนี้เลย นะครับแต่นะครับตัว Active นะครับไม่มีในส่วนของนี่ครับ เห็นอะไรแปลกๆด้านบนหลังคาไหมนะครับไม่มีขายึดแหลกให้นะครับที่เราเห็นกันมันจะมีนะนี่นี่ผมให้ดูพวก MU-X รุ่นเก่าๆกันนี่ครับ นี่ครับ MU-X รุ่นเก่ามันจะมีขาแหลกพวกนี้นะนะครับ ขาแหลกพวกนี้นะครับแต่คันนี้ไม่มีให้นะครับผมขออนุญาตปีนปีนขึ้นด้านบนแล้วกันนะ นะครับ มานะครับ จะไม่มีส่วนของขายึดแหลกให้นะครับลูกค้าต้องไปเพิ่มเติมเองนะครับแต่มันเพิ่มเติมได้นะครับ มันเป็นตัวเริ่มต้นที่สามารถอัปเกรดได้ นะครับมันเป็นตัวเริ่มต้นที่สามารถอัปเกรดได้นะครับเขาทำรางทำอะไรให้เรียบร้อยตัวนี้ก็เป็นรางรางน้ำฝนแล้วกันนะครับที่เราเรียกกันถ้าเป็นรถตู้เขาก็เรียกรางน้ำฝนแหละนะครับแต่ตรงนี้ผมเรียกช่องสำหรับใส่ขายึดแหลก นะครับสภาพหลังคาก็เดิมๆสีสวย นะครับแล้วก็ ด้านในนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับก็อยู่ในสภาพดีนะครับ อ่านี่ครับไม่ยุบตัวนะไม่ค่อยฉีกขาด นะครับแล้วก็ไม่มีเต้ารับให้แค่นั้นแล้วก็เพิ่มมาในส่วนของที่เป็น อ่าช่อง ดี ซี สองโวลต์นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะครับแล้วก็มีช่องสำหรับวางโทรศัพท์ให้ นะครับด้านบน นะครับปรับเลเวลแรงลมได้นะครับ ก็ถือว่าครบเลยแหละนะครับคอนโซลตรงกลางนะครับก็เป็นสีดำล้วนแบบนี้ นะครับตรงนี้เป็นหนัง นะครับเป็นหนัง soft touch ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับตรงนี้ก็เป็นสีเทาดำ นะครับลำโพงนะบอกเลยว่าเครื่องเสียงดีอยู่แล้วนะครับดีนะให้เครื่องเสียงมาดี นะครับก็ถือว่าครบเลยพี่นะสำหรับคันนี้เนาะ อ่าผมขออนุญาตนะครับ มีคนเปิดนะครับปกติเขาไม่ให้เปิดนะ <laughs> เพราะว่าอะไรครับมันถ้าใส่ไม่เรียบร้อยเนี่ยลูกค้าไม่เห็นมันก็จะดูว่าเอ๊ะทำไมยางมันมันดูเป็นแบบไม่เรียบร้อยนะครับ ตัวเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเพราะว่ารถทุกคันเรามีการ warranty ทั้งหมด นะครับเรามีการ warranty ให้ทั้งหมดนะครับถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะเรื่อง warranty แล้วก็บริการหลังการขายผมมีให้กว้างขวาง นะครับกว้างขวางฟิล์มนี้สี่สิบรอบคัน ผมว่าขับตอนกลางคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนพี่ นะครับ พวงมาลัยนะครับก็ยังให้ในส่วนของเป็นพวงมาลัยที่ได้ในส่วนของ multifunction สำหรับลดเสียงรับโทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อกับทางหน้าจอได้ นะครับแต่ไม่มีในส่วนของ Paddle Shift หรือ Sport Shift นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนี้เป็นในส่วนของยางอ่าหรือวัสดุที่เขาเรียกโพลียูเรเทนนะครับกดแบบนุ่มอยู่ นะครับวัสดุนี้บอกเลยว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็เบาะคู่หน้าเป็นเบาะสีดำแบบนี้นะครับปรับ manual ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับแต่ที่ให้มายังโอเคอยู่คือได้ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะนี่ครับอันนี้คือเสา บี นะครับหัวน็อตนี่คมกริบเลย คันนี้คุ้มนะผมคัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับใครที่อยากได้ต้องไวๆกันหน่อย นะครับสนใจโทรหาผมทันทีนะครับผมขอเวลาคุยประมาณสักห้านาทีสิบนาทีซื้อสดเหมือนกันนะครับ ผมอยากได้ราคาเน็ตๆคุณแมนจัดให้ผมหน่อยนะครับถ้าอยากได้ความชัดเจนกับราคาของตัวรถแบบซื้อสดนะครับไม่ใช่ว่าคุยทางโทรศัพท์อีกราคาหนึ่งมาถึงที่ เต็นท์อีกราคาหนึ่งนะครับผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน เสียความรู้สึกผมขายรถราคาเกือบล้านครับ นะครับลูกค้าต้องได้ความชัดเจนจากผมมาหาผมได้นะครับคุยเป็นกันเองแน่นอน นะครับอยากได้อะไรแค่พูดมา นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขออนุญาตเข้าด้านในเนาะนะครับ มาในส่วนของด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกหน้าต่างเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับออโต้ฝั่งคนขับเนาะ central lock แล้วก็กระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่ใช่แบบพับไฟฟ้า นะครับก็เป็นแบบพับมืออยู่นะแต่ปรับปรับในส่วนของเวลามุมมองนะครับปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องสำหรับเปิดแอร์ไปด้านหลังนะครับแล้วก็ปรับตั้งลำแสงไฟด้านหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับสามารถปรับตั้งได้เอง นะครับไฟตัดหมอกมีให้ นะครับแล้วก็ ขออนุญาตมา ชมภายในกันดิคอนโซลมันจะสวยไหม ตัวเริ่มต้นนะครับ ขออนุญาตนะครับกุญแจนะครับเป็นแบบเสียบไขเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบเสียบไขเก็บได้นะครับแต่ยังให้เป็นในส่วนของรีโมทในตัว นะครับปลดล็อกล็อกรถเป็นรีโมทในตัวนะครับแต่เวลาสตาร์ทคือกดตรงคำว่า ISUZU นะครับกดลงไป กุญแจจะเด้งออกมาแบบนี้ นะครับเสียบตรงนี้เลยมาเหยียบเบรกนะครับ นะครับอันนี้ที่เขาเพิ่มเติมมานะครับคันนี้คือมันเป็น หนึ่งจุดเก้า เนาะสำหรับคนที่เป็นสาวก ISUZU อยู่แล้วนะครับคือมันต้อง remap ใช่ไหมคันนี้ เพิ่มในส่วนของกล่องนะครับเป็น A-Box นะครับสามารถปรับได้นะครับว่าจะเอาในส่วนของโหมดไหนนะครับโหมดสามโหมดสองหรือโหมดหนึ่งนะครับเป็นระบบไฟฟ้าเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ได้เจาะคอนโซลนะเขาใส่ในส่วนของเบ้าที่เหลือนะครับก็ติดตั้งมาดีนะครับติดตั้งมาดีเลยนะผมขออนุญาตปรับไว้ที่เดิมนะคือสี่ นะครับ มานะครับ อ่าขออนุญาตลดเสียงเนาะนี่ครับกดลดเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะหน้าจอเขาเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับเป็นหน้าจอ Android นะครับเป็นหน้าจอ Android มีทั้ง Google Chrome นะครับ Play Store นะครับ Bluetooth Map นะครับมีให้ครบเลยที่สำคัญดู YouTube ได้ด้วย อ่านะครับมันเหมือนทับแท็บเล็ตอ่าแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยนะ นะครับถือว่าครบจบแล้วพี่ นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วก็กล้องถอยมีให้ระบบแอร์ยังเป็นระบบในส่วนของ manual อยู่นะครับแต่ระบบแบบนี้บอกเลยว่าแอร์โคตรเย็น นะครับแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่รถ พี พี วี สิ่งที่มีคือมันต้องมีในส่วนของตัวล็อกความเร็วลงที่ลาดชันนะครับมีให้ นะครับแล้วก็กันล้อฟรีมีให้อยู่แล้วนะครับ auto run มีให้นะครับหัวเกียร์สวยๆเลยสีดำแบบนี้ นะครับแล้วก็มีที่ช่องใส่ของนะที่วางแก้วครบจบตรงนี้ก็หุ้มหนังมานะครับก็ยังถือว่าให้มาดีอยู่นะสำหรับแดชบอร์ดด้านหน้านะครับที่เป็นแบบเต็มใบตรงนี้นะตรงนี้ไม่ใช่พลาสติกขึ้นรูปนะครับเป็นหนังเลย นะครับเป็นหนังเป็น soft touch เลยพี่นะครับอยู่ในสภาพดีนะรอยกาวรอยคราบกาวรอยอุปกรณ์จับโทรศัพท์ นะครับรอยจุดวางพระไม่มีแน่นอน นะครับกระจกนี้เป็นกระจกแบบธรรมดา ใครอยากไปเพิ่ม option อะไรก็สามารถทำได้ นะครับแม้กระทั่งเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็สามารถเพิ่ม option ได้นะครับไม่มีกระจกให้ นะครับไม่มีกระจกให้ นะครับ สำหรับคนที่ไม่ต้องการนะ นี่ครับ ผมให้ดูอ่ะปกติเขาไม่ให้ดูสคบนะ <laughs> นะครับ คู่มือมีครบแน่นอนนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้เลยแหละนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็สามารถปรับตั้งได้นะอืมนะโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ดีกว่าครับว่าจะอยู่ในให้แรงม้ามาเท่าไหร่นะครับเครื่องยนต์สภาพเป็นยังไงมีการสปาแล้วหรือยังนะครับหัวน็อตเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับเสียงเครื่องยนต์นี่เดินปกติมากนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นเทอร์โบในตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ นะกำลังจะจามเลยนะ โอเคนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของชุด เอ บี เอส นะครับการแต้มอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบเลย นะครับคันนี้ก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับเป็น ดี ดี ไอ นะครับ Blue Power นะครับมีเทอร์โบในตัวแล้วเรียบร้อยนะครับเทอร์โบอยู่นี่ พร้อมกับอินเตอร์นะครับคูลเลอร์ มีให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของตัว nameplate นะครับตัวเลขคมๆแบบนี้แบตเตอรี่เกินสองปีเปลี่ยนทิ้งให้ทันทีนะครับค่า ที ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับหัวน็อตนี่สวยๆนี่เลยครับ อ่านะถือว่าแจ่มพี่ดูคานด้านหน้าก่อนนี่ครับ ใครได้ยังไงคุ้มค่านะ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะครับตรงไหนเดิมๆนี่ครับแล้วก็ร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดนะครับสีนี้เดิมรอบคัน นะครับตัวยางตัวอะไรครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้หัวน็อตนี่สวยมาก นะครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะครับรถเดิมๆเลยพี่ นะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าเรื่อง warranty ผมมีให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญช่องนี้นะครับผมแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับสองปีหรือ สี่หมื่น โล นะครับหรือจะเอาอ่าหนึ่งปีก็ได้ซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับแต่ผมว่ามันไม่คุ้มหรอกนะหนึ่งปีนะครับไม่ใช่โตโยต้าดิอีซูนะครับแต่เอาสองปีดีกว่าอู่นอก นะครับสองปีอู่นอก สี่หมื่น โลนะครับผมว่าคุ้มกว่า นะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับแล้วก็ในส่วนของการอ่าเคยมีลูกค้าถามนะครับรถมันไม่ดีหรือเปล่าทำไมแถมประกันให้นะครับ รถมือสองนะครับส่วนมากลูกค้าจะกังวล นะครับว่าซื้อรถมือสองไปจะพังจะอะไรหรือเปล่าเราแถมไปไม่ได้ให้เอาไปใช้นะครับติดตัวไว้เพื่อความสบายใจ อ่านะครับแล้วก็มันข้อดีด้วยนะประกันอ่าในส่วนของตัวบริษัทประกันเขาจะมาตรวจเช็ครถให้ด้วยนะครับถ้ารถอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์ถึงจะสามารถทำประกันให้ได้นะครับแต่ถ้ารถเครื่องยนต์ไม่ดีอะไรไม่ดีนะครับมันไม่สามารถทำประกันให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าทำไปแล้วรถเกิดพังบริษัทเขาเจ๊งแน่นอน นะครับติดต่อมาได้ด่วนๆเลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า Active นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์สี่หมื่น นะครับราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะครับถือว่าผ่อนน้อยผ่อนถูกได้ขับในส่วนของรถสวยๆนะครับเผลอๆได้รับดอกเบี้ยพิเศษผ่อนแค่ หมื่นสามพัน เอง นะครับผ่อนแค่ หมื่นสามพัน เองนะอ่านะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ